ปู่ขอนแก่นเล่าความฝันให้ฟังว่า เมื่อวันสองวันเนี้ยก็เหมือนแบบหลับหลับตื่นตื่นก็ได้ยินเสียงคนคุยคุยกันสองสามคนก็ได้ยินเสียงประมาณตีสองตีสามอะไรเงี้ยก็ได้ยินเสียงว่า อืมหวยจะออกสองแปดสอง อีกคนก็บอกว่าจะออกหรือเขาว่าไม่ออกหรอกอ่าประมาณนี้นะคะก็คือว่าหลังจากนั้นก็หมาก็เห่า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 หอนแล้วปู่ขอนแก่นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น ผีมากกว่านะคะเพราะว่าปู่ขอนแก่นเนี่ยจะนั่งจะนอนเขาเรียกว่ากุฏิของปู่เนี่ยจะอยู่ที่บ้าน อยู่ใกล้ๆกับเมนนะคะก็เลยทำให้ น่าจะเป็นพะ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 ผีนะคะผีก็คงจะคุยกันนะคะว่าเออหวยออกแปดสองอีกคนบอกว่าไม่ใช่ล็อกอ่าเขาว่าไม่ใช่ล็อกอ่าก็หมายความว่าอย่างนี้ก็เป็นพวกสำนวนไทยไงคะก็สำนวนไทยแล้วก็เป็นพวกนิทานอีสปเพราะว่าอีสปก็คือศพประมาทพอศพประมาทปุ๊บอ่าถ้าคนประมาทก็จะกลายเป็นศพได้นะคะก็คือ <laughs> ที่เขาบอกว่านิทานอีสปก็คือเอ่อถ้าประมาทก็กลายเป็นศพอ่าก็คือว่าบางคนเนี่ยช่วงเนี้ยจะฝันเห็นคนที่ตายแล้ว ตายแล้วตายอีกนะคะตายแล้วยังจะมาตายอีกอ่าเขาเพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นยุคของยุคทองของวรรณคดีไทยเมื่อสมัยรัชกาลที่สองนะคะก็เมื่อสอง สองร้อยห้าสิบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยยุคนั้นน่ะเป็นยุครุ่งเรืองมากเลยนะคะก็คือรัชกาลที่สองเนี่ยจะเกี่ยวกับวรรณคดีไทยพวก นิทานคำกลอนต่างๆนะคะพระราชนิพนธ์ต่างๆนะคะยุคนั้นเป็นยุคทองเลยนะคะแล้วแล้ววันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันครบรอบวันประสูติของรัชกาลที่สองดังนั้น ดังนั้น ในช่วงนี้แต่ละคนก็จะฝันที่เกี่ยวกับวรรณคดีที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาดูว่าการสบประมาท พอประมาทปุ๊บก็จะกลายเป็นศพแล้วคนก็จะฝันเห็นคนตายแล้วตายอีกนะคะเขาเรียกว่านิทานอีสปอ่าก็คือศพแรกเนี่ย คือตายเนี่ยศพแรกเนี่ยก็คือเป็น เป็นศพจริงๆอ่าแต่อันที่สองเนี่ยจะเป็นศพคืออีสปอ่าอีสปอีสปเนี่ยท่านตายตอนอายุห้าสิบห้าหรือไม่ก็ห้าสิบหกนี่แหละค่ะก็เลยทำให้ในช่วงของ เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหวยที่จะออกเนี่ยจะมีโอกาสที่เป็นไปในทำนองว่าจะเป็นอายุของ อีสปค่ะแล้วรัชกาลที่สองก็อายุ พระชนมายุที่สวรรคตนะคะห้าสิบหกค่ะก็เลยทำให้เป็นเลขที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับนิทานอีสปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ